สวัสดีค่ะ โอ้ยตาย สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนาของหลานนะคะทุกคน วันนี้แอดจะพยายามอัดคลิปไว้เยอะๆนะคะ อัดคลิปแล้วลงนะคะ จะเพราะว่าพรุ่งนี้กลัวไม่ไหวค่ะ พรุ่งนี้กลัวไม่ไหวกลัวไม่ทันทุกคนเนาะ เสียงเบาไหมคะ ขออภัย อู้ หนักเลยค่ะวันนี้ <laughs> เมื่อวานดีใจหนักไปหน่อย วันนี้จะตายเลยค่ะ ไม่หายเลยนะคะแอด เอาสำหรับท่านที่จะถามแอดเนาะ จะไหว้ผลไม้ไหมนะคะ เลขธูปแอดไหว้นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะสิบสาม สิบสี่ แอดก็เลยเขียนไปว่าวันที่สิบสาม สิบสี่เนาะ เดี๋ยวนี่แหละค่ะ ให้เลขบัญชีตรงนี้นะคะ น้ำค่าน้ำชงน้ำชาบางท่านอยากจะให้นะคะ แอดก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ ให้ไปในนี้ละค่ะ เลขบัญชีก็ในนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ใครจะร่วมสมทบทุนเนาะ ซื้อผลไม้นะคะ ผลหมากรากไม้คนละสิบยี่สิบเนาะ ให้ได้บุญร่วมกันนะคะ ก็ซื้อถวายปกตินะคะ แอดก็ไม่ได้อะไรนะคะ แอดก็ถวายตามภาษาของแอดเนาะ ก็มีผลไม้ มีน้ำมะพร้าว มีกล้วยนะคะ ที่ ที่ไม่เคยขาดเลยนะคะ สำหรับเลขธูปเนาะ โอ้ย ไม่รู้เสียงเบาไหมนะคะ โอ้ย แอดบ่ไหวมือ เบาหน่อยนะคะ ทุกคน ทุกสูตรทุกเลขนะคะ เพราะว่าแอดย่านดวงแอดสู้บ่ไหวแม่ แอดไม่สบายนะคะ กลัวดวง drop นะคะ กลัวพาทุกคน พาทุกคนสู้ไม่ไหวนะคะ แม่นดวงแอด พวกท่านเดี๋ยวไปใส่บาตรให้งูเพิ่นอยู่จ้ะ โอ้เพิ่นมาสู่ขอเนาะในฝัน ว่าจะไลฟ์สดกับคุยกับทุกคนอยู่นะคะ ไม่รู้จะไหวไหมนะคะ อัดคลิปนี้ไปก่อนเนาะ ลงให้ทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปหวยลาวพัฒนาให้หมดนะคะ ส่วนหวยไทยก็จะทยอยลงวันหยุดนะคะ ก็ทยอยลงวันหยุดนะคะ ช่วงนี้ให้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนาไปก่อนเนาะ ทั้งไลฟ์สดทั้งอะไร ใครที่ได้ที่หมาที่เฮงที่ปังแอดดีใจด้วยนะคะ สูตรล้านนะคะ เมื่อวานนี้โอ้วินก็แตกไปนะคะ น่าเสียดายนี่ค่ะ สามแปดหกแอดว่าแล้วมันคุ้นๆตัวไหนวะนี่ อุ้ยถ้าเอาเลขนางไปตัดเล่นก็มีไม่กี่ตัวนะคะ โอ้แต่เสียดายนางไม่ได้จับคู่นี้นางมาจับสี่นี่นางมาจับคู่นี้นะคะ น่าเสียดายถ้านางจับคู่นี้นี่เรียบร้อยเลยค่ะ ให้หนึ่งนะคะ ขออภัยเลยหลุดเลยนะคะ หลุดเลยเนาะ นี่ โอ้แตกสามเลยเด็กกลับหัวเป็นเก่า โอ้ คิดบ่พอจ้ะ แอดว่าอยู่ไอ้สามแปดหกเหมือนเห็นที่ไหนว่าคุ้นๆนะคะ เอามาดูของงวดวันที่ อ้าวสูตรสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ลืมให้ดูเนาะสูตรใหม่เอาเดี๋ยวเอาสูตรใหม่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เลขบัญชีทุกคนนี่เด้ออันนี้ก็แล้วแต่เด้อค่ะแล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่อะไรทุกคนล่ะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแอดก็ไหว้อยู่แล้วนะคะไหว้ส่วนใครอยากสมทบทุนโอ้อยากมีบุญร่วมกัน คือบ่ได้นำหมู่เพิ่นจักเทื่อแท้ว่าซั่นเขาได้กันสี่สามกันทึดๆๆเจ้าของคือบ่ได้อ้าวก็ลองดูค่ะ ลองขอโชคขอลาภซื้อผลหมากรากไม้ให้เพิ่นเบิ่งจ้ะ แอดก็บ่รู้เด้อเกี่ยวบ่จ้ะ เพราะว่าส่วนตัวแอดก็ไหว้นะคะ เฮาได้แล้วเฮาก็ให้เพิ่นนั่นแหม แต่ว่าที่ไม่ได้สองงวดนั้นแอดก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะ เพราะว่าแอดบนไว้เนาะ แล้วบ่ทันได้แก้บนแหม อาจมีส่วนก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งซื้อของครบนะคะ ของแก้บนเนาะ เอาซอยสมทบทุนซอยกันจ้ะ ซื้อพรมนะคะ ซื้อพรมเพิ่งแก้บนครบค่ะ หลายๆท่านก็ได้โชคนะคะ หลายๆท่านอาจจะพลาดหรือเป็นเพราะว่า แอดเพิ่งแก้บนครบก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่างวดก่อนที่ถูกกัน เต็มๆนั่นก็เพราะว่าบน พรมนะคะพรมแล้วก็ผลไม้ไว้ แต่ว่าแก้บนผลไม้ไปอย่างเดียวนะคะ เมื่อวานเพิ่งซื้อพรมนะคะ กลัวไม่ถูกหวย รีบไปซื้อพรมค่ะทุกคนโอ้แอดว่าเกี่ยวแน่เลยนะคะ เพราะว่าเนาะ คักที่ได้เพิ่นนี่ก็ได้ ผิดสัญญาบ่ได้เลยเด้ ใส่ละแอดก็ได้สูตรหลาน ผิดสัญญาบ่ได้เลยว่ะเจ้าที่ก็ได้ เอานี่นะคะ สูตรหลานทุกคน ศูนย์สี่หกนะคะห้าหนึ่งสามเก้าเนาะศูนย์สี่หกห้าหนึ่งสามเก้านะคะ เก้าศูนย์สี่หกนะคะหนึ่งหนึ่งหกสาม ศูนย์สี่ หกห้านะคะนี่เป็นชุดสี่ตัวที่นางให้ยังมีหนึ่งหนึ่งติดมาอยู่ ศูนย์สี่หกนะคะเม็ดเดียวศูนย์สี่หกแล้วก็ศูนย์สี่นะคะ เด่นศูนย์สี่นะคะเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์นะคะฟันไปที่ศูนย์เพื่อพิจารณากันดูนะคะ สูตรของนางก็มีเข้ามีหลุดแต่นางจะมีปัญหากับหกกับเก้านะคะแอดก็พยายามบอกอยู่หลานมัน <coughs> มีปัญหาหกเก้าตลอดเลยนะคะให้หกมาเก้าตลอดให้เก้ามาหกเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ <coughs> สูตรใหม่เนาะ นี่สูตรใหม่ให้ห้าหกแอดว่าแล้วมันสิกลับหัวเป็นเก่าวะ แม่นอีหลีจ้ะ หวย โอ้ยแอดก็สิตายเนี่ย รู้ตัวเองไม่สบายก็ดื้อนะคะ กินแต่น้ำเย็น โอ้ย เอ้า ลืมเอาปากกาสีแดงเขียน เออ มันบ่ถือเนาะ หลุดเนาะ เราดูกันอีกงวดนะคะ เอาแคปไว้นะคะ นี่นะคะ ใครจะร่วมสมทบทุนนะคะ สงกรานต์นะคะ สงกรานต์แอดถึงจะไหว้นะคะ ทุกคน แอดไม่รู้วันพระวันไหน ระหว่าง สิบสาม สิบสี่ รอดูนะคะ ว่าพ่อจะเอาพระลง ลงสงน้ำวันไหนนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะ ให้มาสาธุด้วยกัน ขอพรด้วยกันทุกคน เพราะว่าวันปีใหม่ไทยเนาะ เพิ่งใบบุญเพิ่นนี่แหละจ้ะทุกคน ดวงเราบางที เจ้าที่ทุกที่ดีหมดละค่ะ เจ้าที่เจ้าทางบางท่านเนาะ โอ้ย เจ้าที่เฮาคือบ่ให้ โอ้ย ดีทุกท่า ดีทุกที่ละค่ะ เจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางเนาะบ่ดีเฮาคือสิอยู่เรือนอยู่ศาลได้ เพียงแต่ช่วง ช่วงจังหวะค่ะ เฮาก็ สวดมนต์ให้เพิ่นแหน่ เสริมบารมีให้เพิ่นแหน่ ไหว้เพิ่นแหน่จั่งซี้ บางคนก็บอกว่าไหว้ตลอดนะคะ ก็ ต้องค่อยๆสะสมไปนะคะ พวกนี้นะคะทุกคน แอดก็มีช่วงที่ drop แล้วก็ช่วงที่ปังเหมือนกันนะคะสำหรับเลขธูป ยามเพิ่นให้เพิ่นก็ให้จ้ะ ยามเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็บ่ให้อีหลีเลขธูปจ้ะ ก็ แต่ว่า เฮาก็ไหว้เพิ่นจ้ะ เฮาก็ไหว้ เฮาก็ปัดกวาดเช็ดถูให้เพิ่นเนาะ ก็พยายามทำให้มันสะอาดตานะคะ แต่ก็ โอ้ย ของก็หลายคักจ้ะ <laughs> ก็พยายามจ้ะ พยายามเนาะ แต่แอดนี่เปลี่ยนน้ำไม่ไหวนะคะ เปลี่ยนน้ำไม่ไหว ต้องเปลี่ยนแค่ทุกวันพระนะคะ นี่แหละค่ะ สงกรานต์ก็จะพยายามทำนะคะ เพิ่นให้โชคดีเนาะ เพิ่นให้โชคดี ให้โชคทุกคนนะคะ ไผสิถวายน้ำบักพร้าว ถวายอิหยังก็จัดมาโลดจ้ะ สิให้ค่าน้ำส้งน้ำชาแอดก็จัดมาโลดจ้ะ บ่ขัดศรัทธาเลยจ้ะ บ่ขัดศรัทธาเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนนี่ขัดอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ขัดศรัทธาแล้วค่ะ แล้วแต่จ้ะ <coughs> บางครบ แต่แปลกนะคะ หลายๆท่าน บางท่านเพิ่นก็มาเพิ่งดวงเพิ่นก็หมานอีหลีเด้จ้ะ เออเนาะ ยิ่งให้ยิ่งแอดก็แฮ่งต้องแฮ่งต้องสวดมนต์จ้ะ แต่ว่า รอบนี้ก็เบาหน่อยนะคะ ทุกคน รอบนี้เบาหน่อย เพราะว่าแอดไข้ หนักเลยแอดไม่รู้นะคะ ว่าเกี่ยวไหมนะคะ แอดดวงกลัวดวงแอดสู้ไม่ไหวนะคะ ย่านดวง drop เนี่ยไม่เป็นไข้นะแม่ แต่กับโอ้แต่เมื่อวานนี้จุดขมาลาโทษไปเลยนะคะ ทุกคน เนาะเพราะว่า แอดเป็นไข้ยาวเลยเป็นเมนส์แล้วก็มาเป็นไข้ยาวบาด แบบว่า โอ้เป็นเมนส์แอดสิบ่เข้าห้องพระเลยเดะบาด โอ้คือสิหลายงวดแท้เนาะเราเนาะ นั่นแหละค่ะช่วงไหนเป็นเมนส์เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเพราะว่าช่วงนั้นดวง drop เลยนะคะเพิ่นก็สู้บ่ไหวเนาะ เพราะว่าเราเอา เพราะว่าแอดเข้าห้องพระเนาะมนต์เพิ่นสิเสื่อมบ่จัก เอานี่นะคะ สูตรหลานเอาลืมให้เบิ่งค่ะแต่ว่า เดี๋ยวให้หลานจับให้อีกนะคะหลานเป็นคนจับธูปให้ หลานจับธูปให้จ้ะเพราะว่าแอด บ่ทันหายดีเนาะแอดก็เลยบ่ได้ยุ่ง ละเมื่อวานมีแต่พูดอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน เก้าศูนย์ค่ะงวดนี้ให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะชนกันค่ะชนกันที่ศูนย์นะคะ ชนกันที่ศูนย์เลยนะคะไม่รู้จะรอดปลอดภัยไหมนะคะพิจารณากันดูอันนี้เป็นสูตรหลานนะคะเป็นสูตรหลานแอดลงให้ดูก่อนเลยนะคะ โอ้ยเสียงเบาก็ขออภัยเลยนะคะขออภัยทุกคนแอดกับบ่ไหวเอื้อน หลายๆสูตรนะคะเดี๋ยวแอดลงให้ตามสเต็ปแอดเนาะ ใจเย็นๆเด้อจ้าแอดก็สิค่อยๆลงเด้อ ค่อยๆลงให้นะคะจะพยายามลงให้ครบนะคะสิพยายามอัดคลิปไปก่อนมื้อนี้แอดกลัวตอนเที่ยงๆเย็นๆอาการหนักจ้ะแอดมักไข้ขึ้นยามมื้อแลง พยายามรักษาตัวจ้ะบ่กินยาจ้าเทื่อกินแต่น้ำโค้ก บาดพอสิตายก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะฟ้าวหายากินพอก็กินยาเมื่อคืนนี่สิตายแต่เมื่อคืนนี่ไข้ขึ้น <coughs> อะไรก็นี่แต่ว่าเจ็บคอนะคะ เจ็บคอกับไอแอดบ่มักค่ะ ไอทีสะเทือนไปถึงไส้ถึงพุงโอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าเด้อ <coughs> แอดก็เน้นย้ำนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ อันนี้เนาะนี่เด้อ <coughs> แต่อันเก่าอยู่นี่แหละจ้ะ นี่แหละค่ะใครจะสมทบทุนนะคะซื้อผลไม้รากไม้นะคะเพราะว่าแอดก็คงต้องไปซื้อไว้ละค่ะเดี๋ยวเขาจะปิดสงกรานต์นะคะ แอดก็คงต้องไปซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ไผสิสมทบทุนก็ไหว้ตามภาษาแอดนี่แหละจ้ะแอดก็บ่ได้มีพิธีรีตองหยังเนาะก็ให้เพิ่นถวายซื้อดอกมงดอกไม้อิหยังนี่ล่ะจ้ะ จะได้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะ เพราะว่าถ้าบ่ให้เพิ่นเฮาก็สิบ่ได้เนาะ แอดก็กลัวทุกคนไม่ได้นะคะกลัวแอดไม่ได้ก็ต้องถวายตลอดจ้ะ พอได้ถวายแล้วก็ต้องถวายตลอดหรือเปล่าแอดก็บ่ฮู้จ้ะแอดก็ทำตามความเข้าใจของแอดนะคะทุกคน เจ้าที่เพิ่นก็บ่พิธีรีตองดอกเนาะเดาเอาจ้ะ แอดก็ไหว้ตามภาษาแอดถวายผลไม้เด้อจ้ะแค่นั้น สงสัยเพิ่นสิมักบักกล้วย มักบักกล้วย มักน้ำบักพร้าวเป็นจั่งซั้นบ่จัก ช่วงนี้แตกดีนะคะ เลขธูปเข้าบ่อยค่ะ เอาใครจะร่วมสมทบทุนจัดมาค่ะ เดี๋ยวไปซื้อผลไม้รากไม้ไว้นะคะ เอาเฮาแก้บนครบไปหมดแล้วเด้เฮาก็สิมาสิปังเนาะ ปีใหม่ก็ปีใหม่ไทยนะคะ มารับโชครับลาภด้วยกันเนาะ เปิดมารับความปังไปนำกันจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ